ผมมา2คนก็จะลงได้6คันแต่ลุงพันธุ์เขา อยากใช้แค่คันเดียวแล้วก็ปล่อยให้ผมลง5คัน ลุงพันธุ์บอกว่าต่อให้ผมครับดูซิว่าใครจะได้ปลาเยอะกว่ากัน <laughs> มาแล้วของลุงพันธุ์โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับทุกคนผม เอ ฟิชชิ่ง นะครับ วันนี้ผมกลับมาที่บึงลาดโพธิ์ที่ลงไปเมื่อ 2-3 คลิปก่อนแล้วก็เราจะมาตามหาปลานิลเหมือนเดิมครับแล้วก็เหมือนเดิมก็คือมากับเหยื่อลุงพันเหมือนเดิมนะครับกับบึงลาดโพธิ์ดูซิว่าวันนี้เราจะได้กี่แต้ม แล้วที่เพิ่มเติมมาก็คือผมมากับ ลุงพันเองเลยครับ
ดีครับ
สวัสดีครับทุกคนโอเค ผมก็ต้องขอขอบคุณลุงพันอย่างเป็นทางการเลยนะครับที่สนับสนุนเหยื่อผมมาตลอดเรื่อยๆเลย ให้ผมลองไปเทสหมายนู้นหมายนี้ สับกระจายตลอด ยิ่งบึงลานโพนี่โอ้โห ผลงานก็เห็นกันอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ลุงพันจัดโปรลดกระหน่ำ summer sale ไปเลยกับเหยื่อ ตัวนี้ครับ50 บาท สั่งกับลุงพันได้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นเฟซลุงพันไว้ให้หรือไม่ก็ ติดต่อมาที่เพจ เอ ฟิชชิ่ง ได้เลยครับเดี๋ยวผมให้ลุงพันจัดส่งให้เลย โอเคทุกคน วันนี้ ผมมา2คนกับหมายนี้ก็จะลงได้6คันแต่ลุงพันเขา อยากใช้แค่คันเดียวแล้วก็ปล่อยให้ผมลง5คัน ลุงพันบอกว่าต่อให้ผมครับดูซิว่าใครจะได้ปลาเยอะกว่ากัน <laughs> โอเคทุกคนผมยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยแต่ลุงพันไปละ โอเคเดี๋ยวผมลงเบ็ดก่อนครับทุกคนไป โอเคทุกคนลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีแต้มในบึงลาดโพหรือเปล่า วันนี้น้ำค่อนข้างจะมีกลิ่นนะครับทุกคนดูสิปลามันจะเข้ากินเบ็ดหรือเปล่า โอ้ โห มาแล้วตัวแรก ไอ้หวาย <laughs> ตัวแรกไอ้หวาย สายนี้ ปล่อยนะครับ เล็กเกิน โอ้ มาแล้ว ดำน้ำแบบนี้ สวายอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยตัวนี้มีสายเก็บได้โอเคทุกคน สวายตัวนี้เก็บนะครับ มาแล้วของลุงพันธุ์โอ้ยโอ้ย อ้าว
ฮัลโหล
นี่
นะเต้ย
ทุกคนลุงพันโชว์เทพเลย
แป๊บนึงแป๊บครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อนนะ
คุยไปด้วยวัดไปด้วย <laughs> ลุงพันโชว์เทพ
เดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึง
ไปสายนี้น่าจะต้องช้อน อ๋อยี่สก ยี่สกแหวนทุกคน เอาแล้วทุกคนลุงพันคันเดียว มาแล้ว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  อยู่ หมุนมาเลย มาอีกแล้ว สวาย นับแต้มให้ก่อนนะครับ ไม่ปล่อยละไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวแพ้ลุง ขี้โกงไปก่อน
เราต้อนรับลุงแบบนี้ไม่ได้นะ
บอกแล้วลุงลุงอาถรรพ์
ลุงมาอีกแล้ว
ไปหมายไหนหมายนั้นเลย
ตกเหยื่อลุงพันเต็มกระชังเต็มกระชังลุงมาเอง
ผมว่าลุงของปลอม อย่าไปซื้อนะต้องซื้อกับนาทิวนะ ลุงของปลอม เอามันขึ้นมา ต้องวัดแบบลุงนี่แหละผมว่า ไอ้พวกนี้ปากแข็ง ผมวัดหลุดไปหลายตัว วัดเบา ลุงพันลงเป็นกิน ลอยมาเลย ฝูงสวายเข้าแล้วครับทุกคน เอาแล้วของลุงเอาอีกแล้ว ของลุงเอาอีกแล้วฟ้าบ มาอีกแล้วครับของลุง โอ้โห โหลดลงเรื่อยๆ ให้รู้ไว้ว่าเหยื่อลุง ปลานิลไม่กินก็ยังพอมียังมีสวายให้กระหน่ำ โอ้ลุง แวบปาก มาแล้ว
รถนอกด้วยครับ
รถนอกรถนอก มาแล้วทุกคน ยี่สกแหวน ยกลอยเลยลุง ป๊าบ ว้าว โอ้ยนี่แหละเราต้องลุ้นอย่างนี้แล้วล่ะทุกคนวันนี้ปลานิลไม่เข้า
เอไล่มาแล้วนะครับ
อ้าว เบ็ดผมลุงวัดจะถือว่าเป็นแต้มผมนะครับ <laughs> ต้องอย่างนี้สิ เหยื่อลุงพัน
วันนี้เป็นเด็กปลดปลาให้นะเอหนึ่งวัน
วันนี้ผมใช้ลุงพันปลดปลา <laughs> เปล่านะครับผมจะไม่ใช้ลุงพันครับพอดีผมกินข้าวอยู่ เดี๋ยว FC ลุงพันด่าผม <laughs> โอเค
ผมตีเหยื่อให้ด้วยครับ
นี่ลุงพันบอกเดี๋ยวตีเหยื่อให้ด้วย ทุกคนผมกินข้าวอยู่จริงๆเดี๋ยว FC ลุงพันบอกโอ้ยนายใช้ลุงพันได้ไง โอเค ผมกินข้าวอยู่นะครับทุกคน นี่ขนาดปลานิลไม่เอา อยากจะวัดจังเลย
อีกสองคัน สองคันรถติดกันมา
มันติดกัน ไม่ติดด้วยของผมอ่ะอ๋ออยู่
คนละอันกัน
เฮ้ยปลานิลมาแล้วลุง <laughs> ตัวเล็กไปหน่อย
คนละตัวกัน
คนละคันกันเออ
คันนี้พอเมื่อกี้นี่กินคันมุดเลย กินอาการปลานิลเลยอ่ะ
ปลานิลมาแล้ว
เนี่ยคันนี้กินอาการปลานิลเลย
เออใช่ดึงวุบเลย โอเคทุกคน ปลานิลมาแล้วเล็กหน่อยแต่ก็เป็นแต้ม ยี่สกแหวน นี่ครับทุกคน เหยื่อลุงพันในวันที่ปลานิลไม่ค่อยกิน ไม่กินเลยดีกว่า แต่ก็ไม่เหงา ไม่มีเหงา ไล่ลุงพันมาอีกหนึ่งแต้มครับ โยโย่ สวาย สวาย สวายมาอีกแล้วครับทุกคน คัน โอ้ย อยู่
ปลานิล
อ้าวมาแล้ว ใสสวยเลย
มาพอกับบะหมี่ด้วย
บะหมี่ มาครับทุกคน อย่างเงี้ยน่านับแต้ม เหยื่อลุงพันได้นินโบโบเลย อยู่ สวายอ่ะ อยู่ ปลานิลลุง เนี่ยมันระแวงจัดนะ มาแล้ว ว้าว กว่าจะตกได้ มาแล้วทุกคน ทุกคน เหยื่อลุงพันธุ์ ปลานิลมาอีกหนึ่ง เวลาต่อทีก็เรื่องมาก
พม่า
อยู่ ปลานิลแน่เลยลุง ใช่ปะสวายเสร็จ มึงลอยยังกับปลานิลเลย ต้องอยู่
รอจังหวะมานานแล้วหลุดด้วย
<laughs>
ไป
เอ้า
อยู่นี่ว่ะ
ปาบ มากันรัวๆ
ไอโต
ของผมมินิ <laughs> โอ้โห ลุงคนละไซส์เลย อยู่ มาแล้วฝูงสวายมาแล้ว มันวนกลับมาแล้ว
ขวา
ตัวเนี้ยหน้าปลานิลน่ะ <laughs> มันพาพวกมันมาแล้ว
สวายถล่ม
<laughs> โอเคครับทุกคนเก็บเบ็ดแล้ว เดี๋ยวมาส่งงานกันวันนี้น้ำไม่ดี ปลานิลเลยแบบช็อกน้ำไปไม่กินเหยื่อ โอเคครับมาดูผลงานผมกับลุงพันธุ์ลุงพันธุ์คันเดียวกับผม5คัน <laughs> โอเคนี่ครับ สวาย ก็มีปลานิลมา2ตัวแล้วก็ยี่สกแหวนนี่ของลุงพันธุ์
คันเดียวครับคันเดียว
คันเดียว ดูผม5คัน ลุงพันธุ์ได้เกือบครึ่งของผมอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวสวายอ่ะ
เราก็จะปล่อยนะครับ
ผมจะปล่อยไป เดี๋ยวลุงพันธุ์ก็จะปล่อยสวายไป แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บแค่ปลานิลกลับบ้านอย่างเดียว โอเคทุกคนฝากด้วยนะครับกับเหยื่อลุงพันธุ์ แล้วก็ เหยื่อลุงพันธุ์ถ้าปลานิลไม่กินไปตกหมายไหนปลานิลไม่กินก็ยังมีปลาหนังก็กิน ปลาสายขาวก็กินกินหมดทุกปลาครับ ไม่มีเหงาแน่นอน โอเคครับทุกคนวันนี้ผมกับลุงพันธุ์ลาไปก่อนนะครับ ลุงพันธุ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ